เราอยู่ในเกมเดิมนะ เป็นเกมที่ดูธรรมดามากเลย ผมชอบเกมนี้มากเลย เป็นแนว simulator เลยดิ ผมใส่สามตัวได้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมไปเล่นนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่โค้ดนะ ผมไม่ได้โค้ด ผมเล่นนี้มาเล่นด่านง่ายครับ ผมเล่นด่านง่ายครั้งหนึ่งแล้วผมได้มาเลย ผมได้มาเลยอะ เนี่ย ใส่สามตัวได้อะ โคตรดีใจ แล้วผมก็ฟาร์มจนได้เงินมา 73,824 ผมจะทำลายสถิติโอ้ยเพื่อนกากว่ะ นี่แล้วก็ปิ้งแล้วก็ปิ้งเข้าไป ระดับฉันอยู่ระดับที่เท่าไหร่ อันดับหนึ่งแล้ว โอ้โหภูมิใจภูมิใจครับ ผมอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ มาเลย มาเลย Skibidi บอมบอมยึดเจ็ตอีกเกม เดี๋ยวไม่อ่านเจออย่ามาว่าผมใส่ได้สามตัวแบบเนี้ย คนเดียว มาเลย มาเลย Skibidi บอมบอมเกเกมาจับหนึ่งตัว อะไรก็ได้เออชูนิ้วโป้งให้หน่อยชูนิ้วโป้งให้หน่อยเอองั้นแหละเพื่อนชัดเจนยิบบึ้ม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 เข้าไปหมุนรอบทุกทิศทางมา ปี้นี่นะเก่งไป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 ถ้าใครอยากใส่สามตัวผมก็สามารถเล่นได้แค่กดแค่ตรงนี้แล้วเราก็กดท้าทายมาเดี๋ยวไม่มีก็เราก็เลื่อนแบบนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนเนี่ยเรื่องสุดท้ายเลยผมกดเข้ามาเลยผมก็เลือกด่านง่ายผมเคยเลือกด่านยากแล้วโคตรยากจริงผมไม่อยากเล่น Tower Defense แล้วรู้ไหมมันเกมที่ดูนั้นมากเลยอะราคาตัวโคตรแพงอะแต่ผมก็จะกลับไปเล่นอยู่ดีภายในพรุ่งนี้ผมจะได้เจอคลิปวิดีโอเล่น Tower Defense นั่นที่ผมไม่เล่นเพราะว่าผมอะเอาตัวเกรด Cameraman ไปแลกกับตัวนั้นอะอะไรนะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ที่มันมีปืนสี่ปืนอะโคตรคิดผิดเลยอะโอเคได้แล้วแต่ทีนี้ผมจะมีเวลาถึงเกาไม่เลยผมมีเงินอยู่900 มาเลย อย่าตายเพื่อน ตายแล้วใช่ไหม ตายก่อนเพื่อนเลย ตัวหิวตายก่อนเพื่อนครับ ตัวหิวตายก่อนเพื่อนอยู่แล้ว มาเลย มาเลย นี่ หมุนติ้วๆ กลางอากาศ โอเค ตายละ ไป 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 หมุนติ้วๆ กลางอากาศก็คือใช้เวลาคูลดาวน์ก็ประมาณเยอะอยู่นะ หมุนติ้วๆ กลางอากาศ มาเลย มาเลย นี่ตาย มันยังไม่เข็ดและผมก็ยังไม่เข็ดด้วย ว้าย ไม่ทันละ อ่ะ กับเพื่อน เดี๋ยว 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 ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยว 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 เพิ่งต่อยฉัน อย่าเพิ่ง ฉันกลับก่อน กลับก่อน กลับก่อน ที่เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย มันไล่ตามหลังมาแล้ว เพื่อนช่วยแล้ว เออ เกือบตาย มาเลย อันดับที่ 1 เหมือนเดิมอะ ไททัน 3,300 ไททันเขาเยอะกว่าเรานะ แต่ว่าดาเมจนั้นเขามันน้อยกว่า ดาเมจตัวเล็กเขามันน้อยกว่า ไม่รู้นะ ผมจะอัปเกรดมันแล้ว มาเลย แต่อัปเกรดมันไม่ได้ละ 5 นาทีแล้วเหรอ โอเค ช่างมันเถอะ นี่นะ เราจะไปเล่นด่านนั้นก่อนแล้วกัน ไปเล่นด่านนั้นเนี่ยคงน่าสนุกอะ มาเลย ท้าทายด่านง่ายเหมือนเดิม ขี้เกียจด่านปกติ โอเค ได้ละ เดินโคตรเร็วเลยมันเนี่ย มาเถอะ Skibidi Bom Bom is gay Skibidi Bom Bom เรียนมา ทายตัวเลข ทายตัวเลข ครั้งเดียวผ่าน เป็นอย่างงี้สามครั้งแล้วเนี่ย ห้าครั้งแล้วมั้ง มาเลย มาเลย เลย ไม่มาสัก เออ นี่มาแล้ว มาแล้ว มันจะออกมาไม่จำกัด แล้วก็รีบไปกดครับ งั้นก็ต้องรอเวลา 14 วิ แต่ไม่เคยพลาดในด่านครับ ดู ก็โอ้ย ไม่ถึง เดี๋ยวไม่ถึง ฉันเตี้ยเกินไปเลยได้ละ ไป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  เดี๋ยวผมเบรกไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ใจกลางห้องตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค ให้เรากดปุ่มมันไม่มาใช่ไหม ชัดเลย เกมพัซเซิล อือหือ รอบเดียว มาเลย มาเลย จับตามอง จับตามองใครล่ะ อือหือ โชคดีเกินไป มันก็โชคดีเกินไป อือหือ เริ่มไม่โชคดีละ มา ครั้งสุดท้ายละ นี่เม มาเลย Skibidi บอมบอมเยอะๆ ตายภายใน 0 วิ ผมเลือกด่านง่าย เอาแล้วนี่ให้ดูแป๊บนึง ไป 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 อือหือ อือหือ ร้ายครั้งสุดท้าย ไอ้ไม่โดนไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตายแล้ว มันเปิดประตูโคตรเร็วเลย นี่คือด่านของกล้องชัดๆ มาเลย ว่าไงจ๊ะ นี่นะ เราก็ปิ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ชูปั๊บ กดเล็ก ดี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  เหมือนตัวรอบทิศ ตาย ให้ท่านเห็นที่เราเป็นเงินแล้วเราก็จะ นี่ไง มีตัวมาแล้ว ถ้าเราแปลงแล้วมันไม่ แต่เราควรที่จะไปใช้ในด่านบอสนะ ด่านบอส 50 กับด่านบอส 100 เราควรที่จะไปใช้มากๆ แต่ผมอยากใช้ มาเลยเว็บ 70 แล้ว ผมข้ามไปแป๊บนึง เอ้ย ไม่ การต่อสู้จบแล้ว มา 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 8 นาทีกับ 80 มาเลย นี่ไปซะ นี่ไป แล้วก็นิ้วโป้ง ปั๊บ นี่ไงมาแล้วด่านบอส มาเลยบอสปี แล้วก็หมุนตัวกลางอากาศหนึ่งรอบ นี่ แล้วก็บอสโคตรอ่อน เค มันกลับมาเลือดเหมือนเดิมแล้ว มันรีเลือดได้ด้วย อันนี้ก็รู้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมเกรียนครับ นี่แน่ เย้ ชนะได้เงิน 3,000 โคตรสนุกเลย ไปไปไป เราจะไปฟาร์มกันต่อ จนถึง 13 สัก 13 นาทีแล้วกัน โอเค ไปต่อ นั่นถึงจะสร้างเลเวลจะถึง 12 ได้ หรือ 13 นี่แหละ 15 ผมไม่เอา เดี๋ยวจะมาช่วยเพื่อน ฉันเก่งอันดับหนึ่งเลยนะ นายดูหน่อย มีคนแซงฉันไหม Oh no you die เพื่อน you die you อ๋อ แล้วใครแซงผมได้ ใครมันแซงผมได้ ใครมันแซงผมได้คนนั้นเป็นแก เอาเลยพี่แมนจัดการมันจัดการมันขึ้นอย่าไปไปไป ไม่ไหวแล้วตูไม่ไหวแล้วตูไม่ไหวแล้วตูเซมิโป้งถึงมาเลยมาเลย มาแล้วใครมันเก่งกว่าผมใครมันเก่งกว่าผม นี่มันอะไรผมเลเวลอันดับสามเองอะ อันดับสุดท้ายก็ เหมือนว่าเขามีไททันตัวหนึ่ง ส่วนอันดับนี้ เขาไม่มีไททันเลยเหรอแต่ว่าเขาก็เป็นอันดับได้นะเขาติดอันดับ ผมไม่รู้ว่าของขวัญมันหาจากไหนอะ ไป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 เลยถึงดูได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพื่อนมีไททันคอสแมนด้วย จริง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  เก็บเวลาให้แป๊บหนึ่งเองอะ ไททันคอสแมนเนี่ยมัน มาพร้อมกันเลยเพื่อนเรียกพร้อมกันเลยแหละ นี่ไหน ลงไปลงไป จะนำคลิปนี้ไปใส่เพลงยิ่งนี่แหละทำใส่เพลงดีเออ นี่นะ กิน ไปเสียบเอาไปซะ แกต้องโดนเอออย่างนั้นแหละฟันมันฟันมันเอออย่างนั้นแหละ ไอ้ก็ยับเอออย่างนั้นแหละดีมาก มีเจอใช่แมน กำลังนึกว่าปึงนี่นะ โอ้เย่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 เออไปทันละ ดูก่อนผมต้องอันดับสอง แต่ว่า damage ไททันผมเยอะกว่านะ เยอะไปในระดับหนึ่งเลยด้วย อัน เดี๋ยวเขาเยอะกว่านิดหนึ่งนี่นะ มิสเตอร์ไซเมน อีจูได้วีจะดรีม มิสเตอร์ไซเมน ผมจะไปอัปเกรดตัวผมอีกแล้ว ในดูหน่อยมีอะไรค่อยอัปเกรดบ้าง อ่ะอย่าอย่าโค้ดอย่าเพิ่งมาตอนนี้ โค้ดผมยังไม่รู้เลย มาเลยมาเลยเพื่อนตัวกากอะ มาเลย ผมมาตั้งแต่ผมใช้พี่คีตัวแล้วก็ตัวนี้ มีแต่ไซ do do da do the dream โอเคผมอัพหน้าผมน่าจะอัพเกรดไม่ได้ โอเคแค่นี้แหละ ทีนี้มีประมาณนี้ประมาณนั่นแหละเดี๋ยวผมโชว์ไททันแป๊บนึง นี่ประมาณนี้แหละครับ ลาก่อน เดี๋ยวเพิ่งลาก่อน เดี๋ยวค่อย เอ้า เอ้า ไม่มีนิ้วโป้งให้ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวแค่นี้แหละครับ เอ้ย ขอปลดก่อน ปลด ปลดอัตโนมัติ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า